เออ
คนบ่ชังแต่ว่ามานอนอยู่นี่กลางป่ากลางดอนนี่
อ๋อมันอยู่นี่ตั้งแต่
จักปีได้เราอยู่นี่
อยู่ได้ปีหนึ่งแล้วนะ
ปีปีหนึ่งบ่เราว่าปีปลายเราอะ
ปีปลายบ่
มันน่าก็มาอยู่วังแรงนี่นะ
อืม
เออเราอาจจะบ่จักเนอกจักปีเรานี่
จักปีก็
บ่มีนี่ นั่นสิบห้าสิบหกแล้ววะ
สิบห้าสิบหกปีเฮาว่าคนชาวปลายบ่แม่นบ่
พ่อกับแม่เพิ่นได้พ่อกับแม่เพิ่นได้
มันน้อย ฮะ แม่มันตาย
ตาย
เออ
พ่อมันก็เอาเมียใหม่
บ่เคยเห็นพ่อบ่
เออ
บ่เคยเห็นนะ
บ่เคยเห็นบ่มาอยู่น้ำเจ้าตั้งแต่น้อยบ่
อยู่ตั้งแต่นั้น
เออ
เออลานคิงๆลูกเอื้อย
ลูกของเอื้อยแล้วเนาะ
เออ
เจอน้องแล้วนี่มีจักคนเอื้อน้องแบบมันเอื้ออายน้อง
เอื้อยก็มีสั้นผู้หนึ่งได้เอาผัวอยู่บ้านที่วิไล
เออ คือว่าเขากับครอบครัวเขาเนาะ
อ๋อ
อือเอื้อยมันบ่มาเป็นปีแล้วเอื้อยก็
อืม
นี่เพื่อนจะคนแต่ของเจ้า ตะกี้ก็อยู่น้ำน้ำเจ้านั่น เออจะคนแต่
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเนาะ เบิดหม่องสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งพบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เพิ่มเติมก็แวะเวียนเข้ามาเนาะเพียงเนาะ เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า มาหาทางน้องยิ้มเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง ว่าเป็นไข้มาหามื้อแล้วเพิ่นว่าเนาะ มื้อนี้มื้อที่หกพี่น้องเนาะ อาการของเพิ่นคือสิยังบ่ดีขึ้นพี่น้องตามที่บ่เวียงสังเกตเบิ่ง และก็ อ่า เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะเพียงน้อยจะให้พาน้องไปหาหมอพี่น้องเนาะ อ่า ก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเนาะ เอ่อ เดี๋ยวตอนนี้นะเรายังสิถามว่า เอื้อยน้องเราอ่าแนวใดมาจั่งใดสมมุติว่าเราสิพาไปโลดนี่ก็บ่ได้เด้พี่น้อง ต้องถามหากแต่ตามที่เราถามชาวบ้านนะเขาว่าเอื้อยน้องเราปะถิ่มหมดแล้ว เนาะเรามาอาศัยอยู่นี่นะอ่าเป็นสองปีแล้วว่ะเนาะสิเข้าสองปีปีกว่าๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อคืนนี่น่ะ ฝนตกเลยใครแต่มันตกบ่ล้นเนาะ
โดย
คันมันตกหล่นนี่แบบว่ามีลมมีหยังสาดเข้ามานี่อยู่ก็บ่ได้
อยู่บ่ได้เปียกหมดแล้ว
อืม
อืม
ผ้าก็บ่มีอันฮอดอัด
นั่งเฮิงแบบนี้น่ะเมื่อยบ่ ปวดบ่ เออ คือสิไข้แหน่กินข้าวแล้วมากิน
เออ
กินนั่นมี บาอัน บ่ได้กินมีเมื่อกี้นี่นอนโคตรหน้าบิดหน้าเบี้ยวไปเนาะ
มัน
มันเจ็บบ่เจ็บท้องแบบไรเจ็บแบบไรใจท้องจัน
เจ็บ เอ้มันกิ้วถึกช่วงมันกิ้วอะนะเบิ่ง
ใส่บ่กิ้วใส่บ่ อ่าแบบว่าบ่ได้กินข้าวเนี่ย
อ้าวเนาะ
เนาะ เจ็บบ่ได้กินข้าว
อืม
บัดนี้มีแห้งเนี่ยบัดนี้จะให้ตัวเองอดได้มีมายังก็ซื้อมาได้ข้าวก็มีได้
อืม เฮ็ดกินเนาะ
เด้อ เฮ็ดกินได้
กะไผมีอยู่แล้ววะ
เจ้าต้องอัน เจ้าต้องดูแลตัวเองนะรักษาตัวเองนะมันบ่ได้มีไผช่วยเจ้าได้แล้วนอกจากตัวเจ้าเอง
อืม แม่นนั่นแหละ
พ่อแม่ก็บ่มีได้
พึ่งพาตัวเองแหละบัดนี้
มันต้องอันนั้นไหน เพราะว่า ทางทีมงานเข้ามากะยังความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ
แม่น
แบบว่าอันเห็นเมื่อวานนี่ยันว่าเป็นแนวใดเราดีขึ้นนะบ่ชื่อหืดชื่อยามาให้ได้
อา
นะพี่น้องเนาะ เพราะว่า ยันว่ายังบ่เซาบางคนเพิ่นก็ว่าให้พาไปหาหมอ
แม่น
การไปหาหมอมันก็ อ่า ลำบากอยู่ยากอยู่เนี่ยพี่น้องเพราะว่าเงินค้ำกำแก้วนี่แหละ ทางทีมงานก็บ่แม่นทราบว่า สิมีเงินหลายหั้นนะ
ช่วยได้เท่าที่ช่วยเนาะว่าได้ก็ได้ซื้อซื้อยามาให้กินให้มัน
แม่น ซื้อมาอยู่ยาก็
บรรเทาอาการนี่แหละนี่
ก็มีแต่ว่าเบิ่งไปเรื่อยๆพังจากผู้รักผู้ใหญ่บางเทื่อเพิ่นชื่อมุ้งชื่อม่านให้เนาะ
แม่นนั่นแหละ
พอได้อ่ากลางแล้วก็ อ่าได้ก็ซื้อแพตังนี่แหละมาออก มาขัง
ขังไว้นี่ติ
คำว่านั้น กลางเป็นอยู่บ่มุ้ง
เป็น
ฮะ
เป็น
อืมบัดหาหาเงินได้แต่ก่อนบ่ได้คิดอยากซื้อบ่ หาเงินได้
หาเงินได้ก็บ่เหลือมีซื้อกิน
เอ
อืมเอา
อ
พอได้แต่ซื้อกิน
ง่ายๆก็คือมัน มันบ่พอเลยนะว่าได้ก็ได้เนาะ
อืม บ่จุบหรอกเนาะสมมุติว่ามื้อได้มื้อห้าสิบพันกันเนาะ
บ่จุบได้ จุบบ่จุบ <laughs> กันว่าบ่เพิ่นว่าสิเก็บไว้ก็จักสิเก็บไว้หากินแต่ละมื้อเนาะ
ของแนวบ่ได้มีหยัง
หากินคุมื้อเนาะ
ไปซื้อกินแต่ละมื้อ
ซื้อกินแต่ละมื้อ
อา
หาแต่ละมื้อก็หาเงินก็หาหาเงินก็ได้แต่ว่ากิน
เออ
ซื้อกินแต่ละมื้อ
อา
ไล่สูงชุดเนี่ยเท่าไรสูงชุดเนี่ย
แต่ว่า ชุดก็จะเข้าฮอดแสนบางมื้อยามเฮ็ดออกอะนะ
อ๋อยามหาเฮ็ดนั่น้บ่
โอ
โดย
อืม แล้วก็เพราะคือใช่ว่าแนวอยู่ในกินข้าวน้ำน้ำ น้ำเพื่อนมันบ่ได้มีเหล้าข้าวคือเฮาคือเว้าแน่เนาะ
แม่น
มันก็เลยอัน ได้มาก็แม่นชื่อกินเบิดเนาะ
อืมเงินบ่อ่างทองคือว่านั่นติ
อืม บัดเสื้อผ้าหน้าแพรนี่ขอนำเขาเจ้าบ่
โดย
โอ้
บางคนเขาก็ให้
อืม ขอนำเขาเจ้ามานุ่งเนาะ แบบว่าฉันว่าให้ชื่อนี่บ่จุบดอกเนาะ
บ่จุบ
หาเงินอันชื่อนี่บ่จุบเสื้อผ้าหน้าแพรนี่ พี่น้องเลย
เบิ่งเสือแล้วนุ่งยังขาดบ่ได้น่ะตัวเก่าเอามาสามมื้อสี่มื้อแล้ว
อืม นุ่งตัว นุ่งนุ่งนุ่งตัวนี้อยู่เนาะ
ก็ว่าบ่มีแล้วก็ได้ ตัวบ่คำเอามาให้นุ่งได้บ่
ยังบ่ได้นอน
ยังบ่ทันได้นุ่งอยู่
ยังไม่ลองนุ่ง
โดย
หาก็นุ่งแต่ชงเหรอ <laughs>
อาบน้ำนี่สบู่ไผ่ชานี่
สบู่เอาแหละ
ใช่สบู่อยู่เจ้ากะ
โดย
เออหากบ่ได้อาบหกมือแล้ว
ว่า
เออ <laughs> พอเห็นสบู่ก้อนนึงพี่น้องไงอยู่นี่นะ
เออ
เพราะว่าอันนั้นเพิ่นมาบ่ได้อาบน้ำหกมือเลย เลยว่าอันนั้น
ลงลงแต่เที่ยงบ่ได้
ลงแต่เสียงบ่ได้
หากแต่ว่าบ่ได้แปลงพื้นแปลงพันธุ์เนาะ
โดย
อ่าเคยแปลงอยู่บ่ตั้งแต่เกิดมา
เคยนะ
เคยอยู่
เคยอยู่เนาะ อืม อืม หากหลักๆแล้วนี่น้ำนี่แม่นขอแต่ว่ามีหนองนี่อยู่ชายก็อาบรถ
โดย
เอ
อืม
อแต่ว่าน้ำกินนี่กินน้ำช้าง มันยามแดงได้กินน้ำใช้ยามแดง
กินน้ำสร้างเลยแหละ
มันบริบกบ่
บ่
อ๋อมันเลิกเติบบ่บ่ครับ
อืม สร้างตัวนี้บ่จ้อ
เออบ่สร้างดอก
บ่สร้างพุ่นแขนสร้างตัวนี้ในยามแลงบุกเด้
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะกินน้ำช้างอยู่นี้
จะ ใกล้บ้าน
<coughs> แถมบ้านพุ่นบ่
อื ม
โดย
อืมอืมอืม นอกจากอยู่นี่เจ้าคิดอยากจะไปอยู่บางอื่นอยู่บ่
ก็บ่บ่ได้คิดอิหยังมากมายอะ
หืม
บ่คิดมากมายบ่
โดย
ยันวะ บ่คิดอยู่เพื่อนมาคือว่า บ่อยู่เนาะ
เป็นนี่ใด มันเป็นนี่ใด
คือจักสิไปไส
อืมเว้าง่ายๆบ่จัก อ่าบ่อนไปนะเราก็ได้ คิดเห็นบ่อนเดียวนี่นะ <laughs>
คำแบบว่าร่างกายแข็งแรงเนี่ยสมมุติว่าไปไปทำงานทำหยังสมมุติว่ามีคนหับไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังน่ะ ไปชงน้ำบ่หรือว่าไปเฮ็ดงานอยู่ บ่อนใดบ่อนหนึ่งนี่สิไปอยู่บ่ มีผู้หับไปนะ
ก็ไปเลย
ไปเนาะ
โดย
อืม เคยไปเฮ็ดอยู่บ่แบบนั้นแบบส่งน้ำส่งหยัง บ่เคยบ่เฮ็ดงานงานของเจ้าเว้านี่มีแต่ลงเตานี่บ่
เคย เฮ็ดงานเฮ็ดหมดงานเคยไป
เคยไปเฮ็ดหยังนี่
งานหยังแหน่
เคยไปกนมันอยู่
กวนมัน
โดย
อยู่ไส
อยู่เมืองคงพู้นนะ
โอ้
โอ้
ก็ไปไกลเติบอยู่เนาะ
ก็เมืองคงแต่ปากเซก็ไป
พู้น
อืม ไปกับหมู่นี่แหละ
โดย
ฮู้จักเงินอยู่บ่
รู้
ใบนั่นใบนี่น่ะฮู้อยู่เนาะ
รู้
อ๋อ นับได้ฮอดอยู่บ่ร้อย
ฮอดแล้ว
ฮอดอยู่เนาะ
เราเราเคยเรียนอยู่บ่จักบ่
เฮียนฮอดห้องไหนก็จะเว้าวาน
เรียนพออ่านออกนะ
ฮอดอยู่บ่ห้องปห้า
บ่นะ
ห้องปสามปสี่นี่บ่
โดย
โอ
แต่ว่าเรื่องอ่านห้นังสือนี่อ่านได้อยู่บ่
อืม พอพออ่านได้อยู่กันเฮ็ดนะ
เขียนชื่อตัวเองเด้
คือคือเดี๋ยวนี้เราบ่ได้ใช้โทรศัพท์แล้วเราจึกจึกลืมนะ
เออ
แต่ก่อนเคยมีโทรศัพท์บ่
แต่ก่อนก็มีโทรศัพท์
เฮ็ดอะไรอันหาเงินด้วยวิธีใดจังได้ซื้อโทรศัพท์
ก็ ไปหางานลงเฮ็ดงานปากเซนะ
อ๋อกดมันบ่
โดย คนมัน
อืม อยากได้เงินตอนนั้นเนาะ ได้ซื้อโทรศัพท์ใช้
โดย
จักปีแล้วอ่ะจักปีแล้วอ่ะสิถามเบิ่ง
อืม
บ่ผ่านหลายปีแล้ว
โอ้บัดนี้โทรศัพท์น่ะมันเพบ่จังได โอ้ อืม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 
แต่มี
เด็ก
ตัวไทยก็เป็นหมดนะเป็นหมด
ตัวไทยก็เป็น
อืมพออ่านได้อยู่ตัวไทยตัวหยังนี่กันเนาะ
เรามันคิดออกนะ
โอ้ แสดงว่าเราเรียนกันเราก็สิมีความรู้เติมเนาะ
อืม
ห้องปสามปสี่อ่านตัวไทยได้
อืม เติบหนึ่งอยู่เบิ่งนี่ก็ได้
ก็ให้เขียนไปโตเขียนบ่ได้
เขียนน่ะเขียนบ่ได้ โอ้ คิดอยู่บ่ว่าชีวิตที่มาเจอกับเรื่องแบบนี้แหละสิได้มานอนนอนอยู่นี่เป็นปีเป็นสองนี่คิดอยู่บ่
บ่
ตอนที่มีโทรศัพท์น่ะคิดอยู่บ่
มันก็มีความสุข
อืม บัดนี้แหละ ทางน้าสาวเพิ่นมาวานนี่น่ะเพิ่นบ่ได้เว้าหยังบ่ว่ามึงอยากเมื่อบ่จังซั่นจังซี่เพิ่นบ่ได้เว้าบ่
บ่
อืม มาแล้วเพิ่นถามหยังแหน่ซะ
มาเพิ่นถามว่าเป็นจั่งใดแหน่ว่าไข้แหน่เนาะ ว่า ยังบ่ไข้นะ
เพิ่นก็บ่ได้ชวนบ่ว่าสิชวนไปหาหมอหาหยัง
บ่
แค่มาถามเบิ่งซื่อๆนะเนาะ
ยาก้อนหนึงก็บ่ได้ถือมา
บ่
อืม
อืม
บัดนี้แหละอัน อ่าทางน้าสาวนี่ให้นานี่ก็บ่ได้เฮ็ด
บ่
แล้วเรามีนาอยู่บ่ซะ
มี
เถียงอันนี้อะเถียงเราบ่
เออ
โอ้
เถียงลาวไร่นาลาว ไร่นา
ตัวมีข้าวหั่นบ่
โดยไร่นานำกันนะยังบ่ได้ปันนะ
บ่ได้ปัน
โดย
แล้วให้คนอื่นเฮ็ด ไปเฮ็ดแล้วบัดพอดีเพิ่นจั่งแบ่งให้ซี้บ่
โดย โดย
ค่านาเนาะ
โห คำว่า
อืม
คำว่านานํกันกับเจ้าก็สามารถเฮ็ดทานเฮ็ดหยังได้เด้เนาะ
ได้หั้นแหละ
ไม่แถวนี้คำว่ามีเครื่องมือเครื่องหยัง
ไม้ก็มีเฉพาะ
มีแนวตัดแนวหยัง
หัวใจบ่ได้เต้นนั่นแฮงคือมื้อนั้นบ่ ฮะปกติแล้วบ่บัดนี้
โดย โดย
อืมใครอยู่บัดนี้
จำเรากินอีกคาบเที่ยงนี่แห้งปกติกูนี่
ปกติกว่านี้เนาะ
คาบเที่ยงบ่กิน
ตอนเที่ยงก็ต้ม
คำว่าสมมุติว่าชุบข่อยอ่าไปนี่ถามนี่ถามน้าสาวเจ้าว่าโอ้ให้มันเมื่อนอนอยู่มันบ่อยากเมื่อมันอยากอยู่แบบนั้น เจ้าคิดเจ้าสิว่าแนวใด
เราบ่เคยเว้า
เราบ่เคยเว้าบ่ อืม เพราะว่าอันนี้ เอฟ ซี เพิ่นอยากให้เบิ่งคักๆเลยพี่น้องเนาะเพราะว่า
อืม
บางเทื่อบางทีนี่อาจสิได้ไปฮอดหรือว่าไปถามฮอดน้าสองน้าสาวเรามันแม่นความจริงบ่ที่ว่าไล่ ไล่หลานเนาะหลานบ่เจ้า
ทาน
อ่าไล่หลานออกแต่บ้านแต่เฮือนอดีบ่
อืม
อ่าเพราะว่า ว่าคนบ่มีหยังกะยังพอ มีน้าสองน้าสาวอยู่เนาะคำว่าไล่ญาติขาดมิตรเด้อกะ อ่าเฮาก็ว่าไปอีกทำนองนึง อันนี้ อ่ามันแม่นความจริงแม่นแท้บ่ตามที่ชาวบ้านเว้ากะ อ่าว่าเขาป้าเขาทิมเนาะ
แม่น
อ่าตามชาวบ้านอันนี้นะ
อืม
เพราะว่าเฮายังบ่ได้ยินจากปากน้าสาวเรา ว่าเรื่องนี้มันเพราะว่าถ้ามัน
เบิ่ง
อ่า หลังไปแล้วหรือว่ามันอันนั่นนี่ไปแล้วเนี่ยมันต้องเนี่ยอะไรมันก็ต้องได้ถาม นะถามทาง อันนั้นแน่ทางนี้แน่เนาะเฮาสิฟังความข้างเดียวก็บ่ได้
แม่น
ต้องได้ถาม สมมุติว่าไปถามโอ้ยให้เพิ่นเมื่อมื้อมื้อนั่นข่อยก็ไปเอิ้นอยู่ว่ะตอนมื้อเราไข่ก็ให้เมื่อนอนเฮือนก็บ่เมื่อว่าเพิ่นอยากอยู่แบบซั่น สิมาเว้าเฮาก็บ่ได้เด้เนาะ
อืม
เพราะว่าเจ้าเป็นคนเว้าเองเนี่ยสมมุติว่าเพิ่นเบิ่งคลิปนี้อยู่นี่เอาเพิ่นเพิ่นเบิ่งอยู่ก็มีได้ลางเทื่อเพิ่นมีโทรศัพท์
เออ
อ่า เจ้ามีหยังอยากฝากบอกบ่สมมุติว่าเพิ่นเบิ่งอยู่นี่
บ่มีหยัง
ฮะ
บ่มี
<laughs> บ่มีหยังบ่ อืม นั่นว่ามีหยังอยากฝากบอกเพิ่นว่าเจ้าเว้าความจริงหรือว่าบ่แม่นความจริง
อยู่แบบนี้อยู่ไปตลอดนะ
อืม อยู่แบบนี้บ่ สมมุติว่าเพิ่นมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นอยากมาใช้เถียงเพิ่นเด้ซะ เพิ่นอยากมาอยู่เถียงเพิ่นเด้ซะ
เพิ่นก็เพิ่นก็ปะกันกับผัวแหล้ว
อืม
อืม เพิ่นปากับผัวเพิ่นแล้วแต่แม่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดนา
โดย
เพิ่นบ่มีผู้พาเฮ็ด เจ้าบ่ได้พาเฮ็ดบ่ได้บ่
เฮ็ดไผได้
ฮะ
ได้นะ
เพิ่นมีรถไถรถหยังอยู่บ่
เขาแบ่งกันเลย เขาปะกันแล้วเขาแบ่ง
อืม
อืม
ปากันแต่ผัวเอาเมื่อรถไถน่ะ
ผัวเอารถเด้
อ๋อ
เมียเอาเอาเรือนนะ
อ๋อผัวเอารถแต่เมียเอาเฮือน
โดย
มันเลยบ่มีเครื่องมือเฮ็ดนาแหละก็เลยแม่นบ่ได้เฮ็ดนา
โดย
นานี่ให้คนเฮ็ดบ่
โดยให้น้าบ่าวเฮ็ด
อืม อืม แต่ว่าสำหรับเจ้าน่ะเขาบ่เอาแล้ว
โดย
อืม อ่าพี่น้องไงเนาะ
อืม
จักสิว่าแนวใด เพราะว่าลางเทื่อลางทีเนาะเฮาเข้ามาแบบนี้บางคนเพิ่นเบิ่งคลิปเบิ่งหยังญาติพี่น้องอะนะ
แม่น
อาจจะเข้าใจว่า อ่า เขาบ่ได้ป้าได้ทิม แบบนี้นะมันเคยมีหั้นนะพี่น้อง
อืม
มันเคยมีแต่ว่าเราว่า มาวานนี่ก็บ่ได้ถือหยังมา
อืม
ยาก้อนหนึ่งก็บ่ได้ถือมาข้าวก็บ่ได้ถือมา อ่า ก็เลยอัน ถามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเพื่อให้ความชัดเจนทั้งสองก้ำสองพาย
แม่นให้มันละเอียดออกแน่เนาะ
แม่น เป็นอะไรร่างกายเดี๋ยวนี้ข้ากินข้าวกินยาลงไปนี่
ไคแน่
ใครแน่บ่ โอ
โดย
้ ทำให้เข้าไปอยู่ในบ้านนี่บ่เข้าได้เนาะ จะขี้อยู่ไสเนาะ
อยู่นานสบายกว่านะ
อื
มันสบาย
ม
โดย
สบายแล้วเราอะ <sighs> มีชื่อนำสัมมโนตัวเลขอยู่บ่
บ่
บ่มีบ่
บ่
เป็นคนตกหล่นนะเนาะ
อืม
โดย
แบบว่าง่ายๆว่าพ่อแม่บ่มีแหละเขาบ่ได้สนใจว่าสิเอาเข้าสำนูตัวเลขสมมุติว่าเสียชีวิตไปได้สาเหตุอะไรซะ
จักแล
อันนี้เว้าความให้ได้นี่เนาะ
เราบ่ได้
แม่น
เราบ่ได้เอาเข้า
บ่ได้เอาเข้าเลย
เอาเข้าแต่เอื้อยเรา
เอาเข้าแต่เอื้อยเจ้าแต่เจ้าเราบ่ได้เอาเข้า
เออ
บ่มีเงินเอาเข้าแล้วอะ
เป็นหยังอ่ะนะ อ๋อ
บ่มีเงินเอาเข้าเหรอ
มันเป็นอะไรเนาะ
บัดผู้เอื้อยว่าเอาเข้า
เฮ็ดคิดท้ออยู่บ่ในชีวิต เจ้าน่ะท้ออยู่บ่
เคย
เคย
เคยคิดอยู่
เคยคิดอยู่บ่จะ ใช้เชือกใช้หยังแบบคือเขาเจ้านี่ บ่คือดอกเนาะ
เคยอยู่
อ๋ออย่าไปเฮ็ดเด้เนาะ
อย่าไปเฮ็ดได้แบบนั้นเออ
เขาให้เด้เนาะ อย่าไปเฮ็ดเด้
ท้อก็ อดทนไปนี่แหละ
<coughs> ท้อในใดเจ้ายังมีอ่ามือมีตีนครบหรือว่าเจ้ายังนั่นอยู่เจ้ายังน้อยยังหนุ่มอยู่สมมุติว่าเจ้าเช้าเช้าไข่เจ้า อ่าทำแบบว่าอาบน้ำอาบในเนาะแต่งตัวหล่อๆนี่ห้วยเข้าไปหาสมัครเวียกสมัครงานอยู่ในเมืองนี่
แม่น
ยังยังสิได้
ยังมีโอกาสอยู่
ทุกสิ่งทุกอย่างยังมีโอกาสหลาย
ยังมีโอกาสเดินหน้าอยู่
ที่ว่าหาเงินหาหยังได้รถได้ร่างขี่เนาะจึงเป็นว่าวเป็นเพลว เคยเคยมีเมียอยู่บ่นี่
บ่ บ่เคย
ยังบ่เคยจะเทื่อบ่
ยัง
เออยังเป็นผู้บ่าวโสดอยู่เนาะ
<laughs>
อ่า เห็นว่าเคยมีเมียเป็นพ่อห้างผู้หิ้งเนี่ยบ่แม่นเนาะ
บ่
อายุนี่บ่จื้อจักดีบ่
บ่
เออ สิมุ่งเช้าปุ๊ปีเมืองคน
อืมประมาณนั้นแหละเช้าปลาย
อืม สิคล้ายกว่าวานนี่อยู่เนาะ
ใช่อยู่
น้ำน้ำเสียงก็ดีขึ้นมาเนาะ
อืมเสียงเว้าหยังก็ชัดเจนแน่บัดนี้
วานนี่เสียง
วานนี้มีแต่ลมเมื่อวานน่ะ
พาวแห้งเมื่อวาน
เสียงพาว มีแฮงแล้วบัดนี้
อืม อืม เจ้าคิดในได้พวกไอ้อ้ายมาหา
บ่ได้คิดอิหยัง
ไม่ได้คิดหยังบ่ อืม อยากให้เพิ่นมาหาอยู่บ่ ชาวบ้านชาวเมืองมาหาคุดจิดอกจิโร่เนี่ยเขาถามหาเจ้าอยู่บ่ เขาถามเจ้าอยู่บ่
ก็ถามอีน้อง
อืม
ไผจะมานะ
เด้นะสาว
ไม่ทราบบ่
บ่
ได้บ่เพีย
เออ น้าสาวเรามาอยู่เบิ่งสิถามน้าสาวเราคักแน่บัด
อันนี้บ่
ทางน้าสาวเรามาเลย
อืม
บ่จิตน้าสาวเรามาได้ แม่น
ถือโอกาสถามไทยเลยเนาะ
แม่นแม่น อืม เด้เราก็เอาเข้ามาอยู่
เด้เอาเข้ามาอยู่เด้เราก็ได้
อ่ะ ไงแซม ผมจะสิกินเบิดบ่
คุณอาสาเราก็มาแล้วพี่น้องเนาะ
เป็นไปได้นึกว่าเฮ็ดอยู่ในเถียง
ฮะ ฮะ
<laughs>
เป็นที่ไหน
อ่ะ
กินแล้วข้าวนี่ฮะ
เอาข้าวเอายาให้เพิ่นกินน่ะนะ
ยาก็มีละ
คุ้มให้เพิ่นกินยาเมื่อกี้นี่
ฮะ
คุ้มให้เพิ่นคุ้มให้เพิ่นกินยาเมื่อกี้นี่ว่ะ
กินยาได้เมื่อวานนี่ก็กินไปชุดหนึ่งแล้วมันบ่กินยาได้
กินแล้วกินแล้วต้มมาม่ามามี่ให้กินนะ
ยันเมื่อคืนตอนกลางคืนยันบ่ได้กินนะ
ฮะ
ยันตอนคืนเนาะบ่ได้กิน
มึงไม่ได้กินได้ยัง
บ่
อ่า
คือบ่กิน กินชุดหนึ่งเด้อยาบ่กินอ่ะเธอเอานะมึง
เราสิไข้แน่แล้วบัดนี้
ไปไหนล่ะ
ไข้แน่แล้ว
ใช่นะเมื่อกี้นี่ก็เอาให้กินนะ
มื้อกินนี่ก็ให้กินแล้วเด้
อืม
กินมาม่าเบิดหม้อหนึ่งเลย
ต้มมาม่าให้
ต้มให้มาม่า
ฮะ
ต้มให้แล้วนะ
ต้มบริการให้อย่างดี
เอายังมาให้หลานกินบัดนี่
อืมดูปลาทู
ปลาทูอ่ามีแห้งก็กินอีกนี่เนี่ยน่ะสาวเราก็แพงอยู่เด้เอาข้าวเอาน้ำมาให้
กินยาซุมนั่นก็ได้เศร้าไว้โอ้ยเป็นไข้เสมอนี่
อืม
ที่อยากขึ้นให้เพิ่นเนี่ยมา
อ้าว
สบายดีเด้อเด้อ
อืม <laughs>
น่าจะบ่อย
เออ
พ่วงไปเลยเนาะ คนมาซักเดี๋ยวว่ามานอนอยู่นี่กลางป่ากลางดอนเนี่ย
อ๋อมันอยู่นี่ตั้งแต่
จักปีได้เราอยู่นี่
อยู่ได้ปีหนึ่งแล้วนะ
ปีปีหนึ่งบ่เราว่าปีปลายเราอะ
ปีปลายบ่
มันน่าก็มาอยู่วังแรงนี่นะ
อืม
เออเราอาจจะบ่จักเนอกจักปีเรานี่
สักปีก็
บ่มีนี่ นั่นสิบห้าสิบหกแล้ววะ
สิบห้าสิบหกปีเฮาว่าคนชาวปลายบ่แม่นบ่
มันน้อย
พ่อกับแม่เพิ่นได้พ่อกับแม่เพิ่นได้
ฮะ แม่มันตาย
ตาย
เออ
พ่อมันก็เอาเมียใหม่
บ่เคยเห็นพ่อบ่
เออ
บ่เคยเห็นนะ
บ่เคยเห็นบ่มาอยู่นำเจ้าตั้งแต่น้อยบ่
อยู่ตั้งแต่นั้น
เออ
หลานยิงขี้นี่บ่อยู่หลาน
เออลานคิงๆลูกเอื้อย
ลูกของเอื้อยแล้วเนาะ
เออ
เอื้อน้องแล้วนี่มีจะคนเอื้อน้องแบบมันเอื้ออายน้อง
เอื้อยก็มีสั้นผู้หนึ่งได้เอาผัวอยู่บ้านที่วิไล
เออ คือว่าเขากับครอบครัวเขาเนาะ
อ๋อ
อือเอื้อยมันบ่มาเป็นปีแล้วเอื้อยก็
อืม
นี่เพื่อนจะคนแต่ทางเจ้า ตะกี้อยู่นำนำเจ้าแน่ เออจะคนแต่อยู่เพื่อน
เรากินได้พี่น้อง
ก็มีมันแล้วก็ขอลูกไป
สามคนนี้
โอ้ถ้ามีนะกินแซ่บๆไปแล้วก็กินแล้วอยู่นี่ข้าวดีดอกเนาะโย่
อืม
เรากินได้เหรอ
บ่มีหยังกินนี่
ผมมีแห้งขีดกับไพ่แล้วว่าเอาไข่มากอะวันนั้น
เงินก็ให้
จำแจ่วกับมัน
เอาเขา
ต้มยำใส่ไข่ใส่หยังเจือยังรวยรวยพุ่น
หน่อไม้เนาะ คักบ่บัดนี้
วันนี้สิลงไงลงเฮือนได้อยู่บัดนี้ฮะ
ลงตารางได้ลงเนาะเว้ยเนาะ ฮะ
อาบน้ำเด้อบัดนี้เด้อ อาบน้ำแต่งตัวรอๆเด้อ
หาสมัครเวียกไปติ
คือเคยว่าแหละเจ้า เจ้ายังน้อยยังหนุ่มอนาคตเจ้ายังไกลอยู่เลย
โอ้ย
อันนี้ว่าบ่ได้อาบน้ำหกมื้อว่าเห็นสบู่อยู่นี่ว่า
<laughs>
อาบน้ำได้บ่
อืม มีแห้งบัดนี้
พอบางทีกับมือคออยู่เอื้อนก็ได้ เอาแต่เรือบ่ได้ มีก็ให้บ่มีก็บ่มี
จุดจัดแน่เลย
น้อยอยู่
มีแห้งบ่บัด
จำจำเฮาเป็น
อ่า
<laughs> เอาเอาเอาเนาะแต่ว่าสิประมาณนี้แหล้วบ่ครับ
ชุมไม้ก็สิกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
กลับป้าได้ได้บัดนี้
กลับก่อนเดี๋ยวสิมาหาใหม่
อืมมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละ
มื้อหน้ามื้อในเดี๋ยวสิมาหาใหม่
อืมเอาโอเคสบายดี
อ่าสบายดี อ่าพี่น้องเลยเนาะ
แล้วก็มีแต่ว่า
อ๋อเด้อ
ใครแน่แล้วก็หาอาบน้ำอาบในแล้วบัดนี้
อาบน้ำอาบใน
เออ
เดี๋ยวอันมื้อหน้าทำได้เข้ามาก็สิอันเอาผ้ามาตัดหัวคันไดเนาะ
เออเฮ็ดหัวคันได
เฮาเที่ยวขึ้นเที่ยวลงไม่ไหวเลยบ่ครับยันเที่ยงล่มได้เนาะ
เฮ็ดเป็นอยู่ว่ะ
เฮ็ดเป็นบ่
เฮ็ดเป็นอยู่
เอามาน่ะตะปูมาเนาะตะปูก็พ่อนตี
อ่า
ตอก
พอไว้ให้เรา
อืม อืม
เฮ็ดเอาให้เรากินข้าวก่อนพี่น้องเนาะ
ฮะพี่น้องเอ้ย
เอาเจ้าจับให้ข้อยก่อน
ฮะ อ๋อแต่พี่น้องเอ้ยลำบากที่เที่ยวขึ้นเที่ยวลงแบบนี้
เนาะ จนลืมเลยว่าเวียงให้เราเที่ยวขึ้นจนเกลี้ยงหมดเลย
อืมจนมึนเลยเอ้าพอครับจับไม่ค่อยนะ จนมึนวะ
จนมื้นเลยเนาะ เออวิธีการลงพี่น้อง
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอา
จบคลิปลงก่อนบัดนี้เนาะใช่บ่ครับ
แม่น
อ่ะพี่น้องเอ้ยได้จบคลิปลงก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะเข้ามาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ